โดยที่ไม่ต้องมีใครรับผิดชอบจากการแสดงออกทางการเมืองของพี่น้องประชาชน มีอีกนับพันคน บาดเจ็บอีกนับพันคนถูกดำเนินคดี และถูกจำคุก จนถึงทุกวันนี้ นะครับ ในวาระ สี่สิบ ปี สิบสี่ ตุลา ยังมี ในวาระ สี่สิบ ปี สิบสี่ ตุลา นะครับ เมื่อ สิบ ปีที่แล้วเราจัดงานกันที่ธรรมศาสตร์ ยังมี เยาวชนและพี่น้องคนเดือนตุลา ถูกฟ้องร้อง ด้วยข้อหาความมั่นคงร้ายแรง จนบางส่วนถูกจำคุก จากการแสดงละคร บางส่วนต้องลี้ภัยทางการเมืองออกไปอยู่นอกประเทศ และก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย นะครับ วันนี้ ห้าสิบ ปี สิบสี่ ตุลา ยังมีหลายคน ไม่ได้รับสิทธิประกันตัว ซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในกระบวนการยุติธรรม ยังมีอีก ยังมีคนหนุ่มสาวและประชาชน นับพันคน ยังถูกกล่าวหาด้วยข้อหาร้ายแรง และหลายคนยังจำคุกอยู่โดยที่ไม่มีการยังไม่มีการวินิจฉัย นะครับ ในวาระโอกาสนี้ ผมก็อยากจะตอกย้ำ นะครับ และเชิญชวนทุกท่านว่าการรำลึกถึงเหตุการณ์ ถึงวีรชนที่น่าจะมีความหมายและมีคุณค่าที่สุด ก็คือการ สืบทอดสืบสาน อุดมการณ์อุดมคติ และเจตนารมณ์ ของการต่อสู้ของวีรชนไม่ว่าจะเป็น สิบสี่ ตุลาหรือเหตุการณ์อื่นๆนะครับ การเรียกร้องเรื่องสิทธิเสรีภาพ ขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชนในสังคมไทยเราต้องยอมรับ ว่า มันยังไม่ลงหลักปักฐานแม้จะผ่านเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลามา ห้าสิบ ปีแล้วก็ตาม นะครับ เพราะนั้น ขอพวกเราจงเดินทางต่อไปร่วมมือกันต่อไปต่อสู้เพื่อพิทักษ์ ปกป้อง เจตนารมณ์ สิบสี่ ตุลาพิทักษ์ปกป้องสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชน จะต้องไม่มีใคร ต้องถูกจำคุกถูกกล่าวหาว่าเป็นอาชญากรหรือถูกทำร้ายจนเสียชีวิตจากการใช้สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองโดยสันติอีกนะครับ ขอพวกเราช่วยกัน นะครับ จงพิทักษ์เจตนารมณ์ สิบสี่ ตุลา
ค่ะ ดิฉันและในนามคณะผู้จัดงาน กราบขอบคุณ ว่าที่ผู้นำฝ่ายค้านคุณชัยธวัช ตุลาธน หัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะ